ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีพื้นที่ขนาด สอง ไร่ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะทุกท่าน อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ พื้นที่ตรงนี้มีบ้านพักให้หนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บนที่ดินมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่สีชมพูสามารถปลูกบ้านสร้างโรงงานได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีอายุไม่ถึง สาม ปีค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยภายใน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ อยู่ใกล้ศาลากลางจังหวัด หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัล สี่ กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนสิรินธร สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดนครปฐม ห้า กิโลเมตรค่ะ ราคาเหมาแปลง สองล้านห้าแสนบาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ สองไร่ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เป็นช่องทางการติดต่อขายบ้าน และที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถทักไปคุยโดยตรงได้เลยค่ะ JK โน เพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ